เป็นไหมครับ จะไปออกรถ XMAX สักคัน แต่ไปที่ร้านก็ไม่มีรถให้ แถมยังต้องจองเป็นเดือนอีก วันนี้เรามาเคลียร์ประเด็นนี้กันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องรถ XMAX กันนะครับ โดยตอนนี้นะครับเป็นประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงมากๆนะครับ เนื่องจากว่า คนนะครับที่อยากจะซื้อรถ XMAX เนี่ยไปหาที่ร้านจะไปซื้อก็ไม่มีรถให้ แถมต้องจองเนี่ยจองเป็นเดือนๆนะครับ โดยไม่มีกำหนดว่าเมื่อไหร่รถจะมา ซึ่งตัวประเด็นนี้นะครับ ผมจะมาเคลียร์แล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับในวันนี้ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องดูก่อนที่ตัวรถ XMAX ตัวรถ XMAX เป็นรถที่ถูกนำเข้านะครับจากต่างประเทศ ใช่ครับ ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศ ไม่ได้ถูกประกอบในประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะครับทางบริษัทไทย yamaha เนี่ยก็ต้อง เขาเรียกว่า forecast หรือว่าประมาณการนะครับว่าแต่ละ หก เดือนเนี่ยรถจะขายได้ในปริมาณเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะสั่งรถนะครับจากต่างประเทศให้นำเข้าเข้ามานะครับในโกดังที่ไทย yamaha แล้วก็แจกจำหน่ายให้กับ dealer หรือว่าร้านค้าต่างๆ ซึ่งเจ้าตัวรถ XMAX เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ได้โด่งดังหรือว่าได้รับความนิยมขนาดนี้ เพราะฉะนั้นการประมาณตัวเลขเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยนิดนึง แล้วก็เนื่องใน ช่วงงาน Motor Expo นะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ก็ มีการเปิดตัวนะครับตัวรถ XMAX สองพันสิบแปด สีใหม่สีสี ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงทำให้ยอดจองเนี่ยค่อนข้างสูงเลยสูงมากๆ รถติดจองค่อนข้างเยอะ เมื่อรถติดจองเยอะเนี่ยทางบริษัท Yamaha เนี่ยก็ต้องอาขายรถออกไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโกดังของ Yamaha เนี่ยก็จะมีรถ XMAX ค่อนข้างน้อย หรือว่าแทบจะหมดเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มี รถเนี่ยออกไปให้พวก dealer หรือว่าร้านค้าต่างๆ ทำให้ตอนนี้นะครับรถ XMAX เนี่ยขาดตลาด โดยเจ้าตัวรถ XMAX จะออกมาในปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ ก็คือจะมีสีดำ สีเทา สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน โดยสีหลักนะครับจะเป็น สอง สีแรกก็คือสีเทากับสีดำนั่นเอง ส่วน สอง สีรองนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง ซึ่งตัวสีรองเนี่ยจะผลิตน้อยกว่า สอง สีแรก แต่ว่าดันนะครับคนที่นิยมเนี่ยดันนิยมสีแดงมากๆเลย เพราะฉะนั้นรถสีแดงเนี่ยก็ค่อนข้างขาดตลาด รับรองว่าใครที่ต้องการสีแดงเนี่ยรอกันยาวๆแน่นอนนะครับ ครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาบอก สาม วิธีนะครับที่จะทำให้ทุกๆท่านเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะได้รถ XMAX มาครอบครองนั่นเอง วิธีแรกนะครับ ลองหาร้านนะครับที่อยู่แถวภาคเหนือภาคอีสานที่เป็นร้านเขาเรียกว่าอะไรค่อนที่ในเขตที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนะครับตัวรถ XMAX ไม่ค่อยได้รับความนิยมมาก ซึ่งตัวรถ XMAX เนี่ยที่ผมสังเกตนะครับจะขายได้ดีมากๆเลยก็คือโซนภาคกลางนั่นเอง ส่วนโซนอื่นๆเนี่ยก็พอมีบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้บูมขนาด โซนภาคกลางเพราะฉะนั้นลองหาดูครับว่ารถ มีตกหล่นอยู่ที่ จังหวัดอื่นๆหรือเปล่าแต่ว่าโอกาสก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าทางผู้ขายนะครับหรือว่าร้านค้าเนี่ยเขาก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรโยกย้ายนะครับมีการสั่งซื้อรถกันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวรถ XMAX เนี่ยที่ถ้าเราจะไปเจอเนี่ยก็ มีโอกาสน้อยเหมือนกันนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือทำการสั่งจองไปเลยครับก็คือเดินเรื่องสั่งจองกับทางร้านค้าไปเลย โอกาสในการได้รถนะครับอาจจะนานนิดนึงแต่ว่าก็ได้แน่นอนนะครับจองกับที่ร้าน พอเวลารถเข้ามาเนี่ยทางร้านก็จะแจ้งไปนะครับเราก็มารับรถได้เลย ส่วนวิธีที่สามนะครับเป็นวิธีที่ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับวิธีนี้วิธีที่สามก็คือรอไปเลยครับรอจนถึงช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยหรือว่าเดือนเจ็ดนะครับเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีรถเข้ามาแน่นอนนะครับทางบริษัทไทย yamaha เนี่ยจะมีรถเอาเข้ามาแน่นอนซึ่งช่วงนี้จะมีรถ XMAX ค่อนข้างเข้ามาค่อนข้างเยอะครับแล้วผมต้องบอกอีกนิดนึงนะครับพวกสีเก่านะครับอย่างเช่นพวกสีเหลืองสีน้ำน้ำตาลพวกนี้นะครับใครที่กำลังหาอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่า รถรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาเนี่ยจะไม่มีสีพวกนี้แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าทาง Yamaha เนี่ยไม่มีการผลิตแล้วก็ต้องเสียใจด้วยนะครับก็ต้องดูสีใหม่กันนะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยมาเคลียร์ประเด็นเรื่องตัวรถ XMAX กันก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะแชร์นะครับว่าไปเจอร้านไหนเนี่ยที่แบบว่ามีรถ XMAX ให้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้าไปหาแล้วก็เข้าไปเผื่อได้รถมาครอบครองได้เร็วๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
I run away.